ครั้งแรกของการจะขึ้นไปจุดสูงสุดของ Hall Impact มันคือสูงสุดแล้วไหมเนี่ย มันมีที่สูงกว่านั้นอีกไหม
หลังคาไง
สูงกว่านั้นคือหลังคา เราจะขึ้นไปข้างบน กันนะครับ จุดเปิดตัวของเราในคอนเสิร์ต ZeeNuNew Crazy in Love ครั้งนี้ เราจะขึ้นไป survey ในวันนี้เลย ตื่นเต้น เดินขึ้นมาประมาณชั่วโมง
เริ่มเลยเหรอ
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
อ๋อ มันเป็นแบบ
เหยียบตรงเหล็ก
เหยียบตรงเหล็กดีกว่า
พี่นิว อุ้ย
ไม่โอ้
อุ้ย โอ้ยอยากไปด้วยแต่ว่ากลัว
นี่แหละสูงสุดของฮอ ชิก้า
กลัว
องศาชิก้า ผมเริ่มชิน
ระวังนะครับ
เออต้องลงไปอีกเหรอคะ
อ๋อลงตรงนี้
ลงตรงนี้
ห้ามมองลงไปข้างล่างเลย
จริง
ไม่เคยพูดสูงขนาดนี้อ๋อ นู่นตรงนั้น หัวใจตรงนั้น มันคือจุดที่ผมเคยขึ้นตอน Dreamcatcher ที่นั่งพระจันทร์ลงมาแล้วนะ สูงเท่านั้น แต่ว่าอันนี้สูงกว่านิดนึงนะครับ
ก็ไม่นิดนะนิว
ก็เยอะอยู่สลิงอยู่นี่
อ๋อจุดสลิงอยู่นี่ ก็คือเราจะขึ้นอ๋อเราจะใส่สลิงแล้วโห
เดี๋ยวนะ
นิว
ไม่แล้วตอนที่ ห้อยสลิงแล้วอะจะต้องรอยังไง จะต้องนั่งราวหรือว่าจะต้องห้อยอยู่ตรงนี้เลยแล้วขาลง
น่าจะต้องเหยียบตรงนี้ปะเหยียบตรงนี้
ให้น้อง test ให้ดูก่อนนะ
มันมืด
นี่นะครับโอเค
โอเค
ได้เลยนะครับพี่ถ้าข้างล่างพร้อมแล้วก็ลอง test ได้เลยนะครับ
ก็คือเราจะยืนรออยู่ตรงนี้เหรอ
ครับ
ก่อนที่คอนเสิร์ตจะมา
ครับ
แล้วเราก็จะ
โอเค ตอนนี้สลิง standby นะครับด้านบนนะครับกำลังจะโรยตัวข้างบนจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ
แล้วเราต้องถือไม้และธนูลงไปด้วย
โอเคพี่ถ้าพร้อมแล้วลงได้เลยนะครับ
โอ้ย
ยังไง ยังไง
เขาลงแล้ว
โอเคครับกำลังจะลงแล้วครับพี่
กลัวแทนอ่ะอ๋อ มันจะค่อยๆตึงขึ้นแล้วเราก็จะต้องห้อยลงไป ผมว่าผมต้องห้อยตัวก่อน
นี่มันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันมีโซ่มันมีเชือกสลิง
ครับ
เดี๋ยวระหว่างนั้นมันเป็นเชือก
โอเคครับกำลังลงครับ
ลงแบบนี้
ตรงนี้อันนี้ มาดูสิ
ตอนเดินมาชินแล้วครับแต่นี่แหละตอนขึ้นแล้วตอนห้อย
ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้อง test อันนี้สักทีหนึ่งก่อนไม่งั้นเราจะดูตื่นเต้นเกินไป
ใช่ดีที่เดินขึ้นมาก่อน
โอเค
จะได้รู้เดินด้วยความ safe safe นะครับแต่ตรงเนี้ยก็หลุมอยู่
ระวัง น่ากลัว เดี๋ยวไปก่อนแล้ว
รอดแล้ว ปลอดภัย เลิศเลิศเลยแหละอุ้ยสนุกอ่ะ
สนุกอยู่คนเดียวเลย
นอน คือ พี่ๆก็ถามว่า ถ้ามันน่ากลัวตัดออกก็ได้นะเราเปลี่ยนไปขึ้นจากลิฟต์ตรงกลางก็ได้แต่นี่ไม่ยอมจ้า
เออเราต้องเอาให้ได้
เพราะว่า มัน
เราต้องให้อะไรแก่ทุกคนที่มาดูเรา
ต้องเวอร์ไง ใช่มันจะได้มีอะไร เพราะฉะนั้นไม่มีใครบังคับนุนิวเลยนุนิวเป็นคนอยากทำเองนี่แหละ
โอเคมีความลับจะบอกกลัวความสูงมาก
เอาแล้วขึ้นมาด้วยทำไมอ่ะ
เออ
มากเลยเหรอ
จริงๆเกือบตายแกเห็นลมหายใจไหมล่ะ
ไม่รู้ว่ากลัวมากแล้วขึ้นได้ด้วยทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ช็อกตายหรอก
อ่ะจบภารกิจเดี๋ยวผมพรุ่งนี้มาดูตอนเทสว่ามันเป็นยังไง
จะขึ้นมาด้วยอีกเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
จริงชินแล้วแหละมั้ง เราพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนลงจริงตอนมีธนูและมีไมค์จริงจะถือยังไง
โอเค